ขอนอบน้อม แด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พร้อมทั้งพระธรรม และพระสุปฏิปันโนสงฆ์ วันนี้ ตรงกับวันอาทิตย์ ที่ สิบสี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พวกเราท่านทั้งหลาย ได้ลงมาพร้อมกัน มาบำเพ็ญบุญ กุศล คำว่ามาบำเพ็ญบุญกุศล คือมาสร้างสิ่ง ที่มีความ สุขความสบายใจ มาสร้างความรู้ความฉลาดให้เกิดขึ้น ในใจ ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศล ทุกครั้งที่เรามีความ สุขใจสบายใจ มีความรู้ มีสติปัญญา ก็เรียกว่าเป็นกุศล ในทางตรงกันข้าม ถ้าเราลงมาแล้ว เป็นความทุกข์ สมอง ทึบ อันนั้นก็ไม่เป็นบุญ ไม่เป็นกุศล ฉะนั้นบุญกุศลเกิดขึ้น ที่ตัวเรานี่เป็นสำคัญ ว่าเราจะแสวงหา ว่าเราจะปรับอารมณ์ความรู้สึกอย่างไร การปฏิบัติธรรม ที่เราพากันปฏิบัติอยู่นี้ ก่อนการปฏิบัตินั้น พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ท่านได้วางระเบียบวางวิธีการให้เราปฏิบัติ เป็นขั้นเป็นตอน เช่นก่อนการปฏิบัติ ทั้งเดินจงกรม ทั้งการนั่งสมาธิ ก็มีคำอธิษฐาน เรากล่าวคำอธิษฐาน เราถามตัวของเราใจของเราว่า เราเข้าใจความหมาย จิตเราตามดูตามรู้สิ่งที่เรากล่าว หรือไม่ คำที่เรากล่าวนี้จริงๆแล้วก็มีประโยชน์ ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าคือตัวของเรานี่ละกว้างศอกยาววานาคืบ ที่เรียกว่ากาย และเรียกว่าจิตของเรานี่ละ ระลึกถึง ระลึกถึงใคร ระลึกถึงพระพุทธเจ้า ระลึกถึงพระธรรม ระลึกถึงพระสงฆ์ พระพุทธเจ้าคือใคร อันนี้เราก็ทราบกันดีอยู่แล้ว คือท่านผู้ทรงพระคุณ สามประการ ท่านผู้มีพระปัญญา คุณ พระบริสุทธิคุณ พระกรุ พระมหากรุณาธิคุณ เราระลึกนึกถึงพระองค์ท่าน ไม่ใช่ว่าเราระลึกนึกถึง พระพุทธรูปที่ปรากฏอยู่ข้างหน้านี้เท่านั้น ให้เราระลึก ลึกเข้าไป ให้จิตเราระลึกนึกถึงให้ทัน ในเวลาที่เรากล่าว ข้าพเจ้า ระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าคือใคร ระลึกนึกถึง ข้าพเจ้าระลึกนึกถึง ระลึกถึง พระธรรม ก็คือระลึกนึกถึง คำสั่งสอน ของพระพุทธเจ้า มีมากมาย แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ เราลึกนึกถึง เวลาที่เรากล่าวเราระลึกนึกถึงไม่ทันหรอก แต่เราสามารถระลึกนึกถึง ได้บางสิ่งบางประการบางข้อนะ ระลึกทัน ถ้าเราระลึกบางข้อ ขึ้นมาเรื่อยๆ เราระลึกถึงความกตัญญูกตเวที ระลึกถึงการทำความดี อย่างนี้ ข้าพเจ้าระลึก ถึงพระสงฆ์ พระสงฆ์ก็คือหมู่พวกเรานี่ละ หมู่ครูบาอาจารย์ หมู่สงฆ์สาวก ผู้เป็นสุปฏิปันโน ผู้ปฏิบัติตามธรรมของพระพุทธเจ้า ระลึกนึกถึง ให้ทัน ระลึกนึกถึงคุณครูบาอาพ่อแม่ พ่อแม่ ระลึกนึกถึงพ่อแม่ ทุกคนระลึกนึกถึงพ่อแม่ พอระลึกพูดพูดถึงพ่อเราก็รู้ว่าพ่อเราชื่ออะไร แม่เราชื่ออะไร หน้าตาเป็นอย่างไร สอนอะไรเรา มีภาพทรงจำอะไร เราจะระลึกนึกถึงได้ทันทีทันใด ข้าพเจ้าระลึกนึกถึง บิดามารดา บางคนก็บอกว่า ให้พูด มารดาก่อน บางคนบอก ที่เรา พ่อแม่ครูบาอาจารย์ระลึกนึกถึงบิดามารดา บางคนก็บอกว่าระลึกถึงมารดาก่อน เพราะว่าเป็นคนอุ้มท้อง เป็นคนที่มีความทุกข์มากกว่า อันนั้นก็ว่ากันไป ก็ระลึกนึกถึงบิดามารดา หรือมารดาบิดาก็ระลึกนึกถึง ท่าน ระลึกนึกถึงครูบาอาจารย์ ข้าพเจ้าระลึกถึง ครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์มีมากมายในชีวิตของเรา พ่อแม่ก็เป็นครูบาอาจารย์ เราเข้าโรงเรียนจะเรียนอนุบาล จะเรียนประถมมัธยมศึกษาหรืออุดมศึกษา โอ้ครูบาอาจารย์มากมาย เราระลึกนึกถึงท่าน ครูบาอาจารย์มากมายนะ แต่ก็จะมีครูบาอาจารย์บางท่าน ที่มีความ ติดอยู่ในใจฝังอยู่ในใจ ท่านมีความเมตตากับเราเป็นพิเศษ เนี่ยเราสามารถระลึกนึกถึงท่านขึ้นมาได้ ไม่ว่าท่านใดท่านหนึ่ง หรือระลึกนึกถึงค่อยๆพิจารณาทีละท่าน ท่านนี้สอนเรื่องนี้ ท่านนั้นสอนเรื่องนั้น ท่านนี้สอนในชั้นเรียน ท่านนี้สอนนอกชั้นเรียนนะ มากมาย ครูบาอาจารย์ จงมาดลบันดาลให้ใจของข้าพเจ้าจงรวมลงเป็นสมาธิ คำว่าจงดลบันดาลก็คือจิตของเรานี่ละระลึกนึกถึงท่าน ให้เกิดกำลังใจ เกิดสำนึกระลึกรู้การกระทำของเราว่าเรากระทำอย่างนี้แล้ว บิดามารดา พ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเราจะเกิดความเสียหายหรือไม่ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จะเกิดความมัวหมองหรือไม่ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเราจะเกิดความเสื่อมเสียหรือไม่ เราระลึกนึกถึงระลึกนึกถึงในลักษณะดังกล่าว พุทโธธัมโมสังโฆ ย้ำลงไปอีก พุทโธธัมโมสังโฆ ย้ำลงไปอีก จนกระทั่ง เราเหลือคำเดียวเอามาเป็นคำบริกรรม พุทโธพุทโธพุทโธ เอาคำนี้มาย้ำ มาเป็นคำบริกรรม ถ้าไม่มีอะไรมาเป็นหลักมาเป็นคำบริกรรมแล้วจิตเรามันมักจะดื้อ เกเร ล่องลอยไปเที่ยวไปในที่ต่างๆจนไม่สามารถควบคุมได้ จึงเอาคำบริกรรมนี้ละมาให้จิต ย้ำลงไปย้ำลงไปย้ำลงไป เคยถวายคำแนะนำท่านว่า เวลา เคาะระฆังเคาะระฆัง ให้เราเคาะอย่างมีสติ เคาะแล้วก็นับด้วย เคาะหนึ่งลาหนึ่งรอบนี่ เคาะไปเป้ง ก็สิ้นเสียงเสียงเบาแผ่วลงแล้วก็ เคาะลงไปอีกเป้ง เป้ง ไป ลาหนึ่งเนี่ยจะใช้ การเคาะประมาณหนึ่งร้อยหนึ่งร้อย ค่อยๆเคาะ ถี่ไปเรื่อยๆ ก็คล้ายๆกับเราบริกรรมภาวนานี่ละ แล้วก็พุทโธ นึกอยู่ในใจ พุทโธ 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 ย้ำลงไปอยู่กับคำว่าพุทโธ พุทโธ พุทโธ บางครั้งเราบริกรรม ช้าไป จิตมันไม่ทัน มันหนีไปเที่ยว จึงย้ำไปพุทโธ พุทโธ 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 ย้ำอยู่แบบนี้ อันนี้เป็นวิธีการอย่างหนึ่ง จนกระทั่งไอ้คำว่าพุทโธ พุทโธ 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 มันค่อยๆบางลง ค่อยๆแผ่วลงบางลง ความรู้สึกเราก็มีอยู่ ลมหายใจเรารู้ว่าเราหายใจอยู่ แต่คำพุทโธหายไปแล้ว แต่เรามีสติรู้ลม หายใจเข้าออกอยู่ ดูลมหายใจเข้าออกอย่างนั้น ในที่สุดแม้แต่ลมหายใจมันก็จะหายไป คำว่าหายคือหายจากความรู้สึก มันมีอยู่ แต่เราไม่รู้สึกแล้ว มันเบา มันเบา มันละเอียดขึ้น เบาขึ้น จนเรารู้สึกว่าเราไม่ได้หายใจ เราก็มีความกำหนดตัวรู้อยู่ตรงนั้น แล้วก็มีความสงบ จิตอยู่เป็นหนึ่ง จากนั้นเราจึงมาพิจารณาในข้ออรรถข้อธรรม หยิบยกข้ออรรถข้อธรรม ข้อหนึ่งข้อใดขึ้นมาพิจารณา เช่นพิจารณาดูอารมณ์ของตัวของเรา ความโลภมีไหม ความโกรธมีไหม ความหลงมีไหม พิจารณา เราจะมองเห็น พิจารณาอย่างตรงไปตรงมา เรามีความโกรธไหม มี มีมากมีน้อย ความโกรธเกิดขึ้นแล้ว ผลของ ที่เราไม่สามารถควบคุมได้ อะไรจะเกิดขึ้นกับตัวของเรา ความอิจฉาริษยา เห็นบุคคลอื่นได้ดิบได้ดี มีความเจริญก้าวหน้า เรารู้สึกยินดี โมทนาสาธุการกับเขาเหล่านั้นหรือไม่ หรือเราอิจฉาเขา จิตใจไม่เป็นสุขแล้วนะ พิจารณา อันนี้เป็นสิ่งสำคัญในสังคมปัจจุบัน ที่วุ่นวายเดือดร้อนแต่ความสามัคคีกันอยู่ ความอิจฉาริษยานี้แหละเป็นตัวสำคัญ ขาดสติให้ความอิจฉา ความริษยาอารมณ์ที่เห็นบุคคลอื่นดีกว่าตนไม่ได้ คนนั้นดีกว่าเรา หน้าตาดีกว่าเรา รูปร่างดีกว่าเรา ฐานะดีกว่าเรา ตำแหน่งหน้าที่การงานดีกว่าเรา รวยกว่าเราอะไร ก็เกิดอิจฉาริษยาขึ้นมา แล้วก็ทำในสิ่งที่ไม่ควรทำ อันอิจฉาอยู่ภายในจิต ก็ออกไปสู่ภายนอก นินทาว่าร้าย มองเป็นภาพลบไปหมด อันนี้เป็นสิ่งหรือเป็นปรากฏการณ์ที่มันมีขึ้น มีขึ้นในโลกในสังคม เผาจิตใจของตัวของเราเอง คนที่มีความอิจฉา มีความริษยาเนี่ย เมื่อเห็นบุคคลอื่นมีความสุข มีความสำเร็จ มีความดีความงาม จิตใจจะเล่าร้อน จิตใจหาความสุขไม่ได้ ถ้าหากไม่ขจัดอารมณ์ความรู้สึกดังกล่าวออก ต่อมาความร้อนนั้นมันก็จะเผารนจิตใจของเรา ทำให้สุขภาพของเราใจของเรา มีปัญหา เช่นเกิดความเครียด ความวิตกกังวล ไม่สามารถผ่อนคลาย ก็ส่งผลให้จิตใจไม่มีความสุข แล้วก็ส่งผลถึงร่างกาย เกิดความเสื่อมถอย เกิดความเสียหายไปด้วย ถัดมาก็ทำลายความสัมพันธ์ที่ดี ที่เคยมีต่อกัน คนหนึ่งอาจจะเคยเป็นเพื่อนเป็นคนสนิทชิดเชื้อกับเรา ต่อมาเขาได้ดิบได้ดีขึ้นมา ต่อมาเขาได้ตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีขึ้นมา เขารวยขึ้นมา โอ้ ทั้งทั้งที่เป็นเพื่อนที่ดีกับเราเนี่ย มันกลายเป็นศัตรู กลายเป็นตรงกันข้ามนะ มีมากมาย ที่เห็นในสังคม เห็นคนบางคนเป็นเพื่อนรักกัน กินเที่ยวด้วยกัน ต่อมา สมัครการเมือง ต้องแข่งกันล่ะ พอแข่งกันโอ้กลายเป็นศัตรูเลย พอรู้ว่าใครแพ้ใครชนะ แทนที่จะกลับเข้ามาจับมือร่วมกันพัฒนาชาติบ้านเมือง แพ้แล้วไม่ไม่ได้แล้ว เลยกลายเป็นศัตรูกันไปตลอดชีวิตก็มีมากมาย นะ อันนี้มันบั่นทอนสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน เป็นการปิดความเจริญก้าวหน้า ผู้ที่มีจิตใจเต็มไปด้วยความอิจฉาริษยาเนี่ยมักไม่มองหาวิธีการพัฒนาตนเอง โอ้ คนนั้นก็ได้ดิบได้ดี เขาทำอย่างไร เราควรที่จะเอาวิธีการพัฒนาที่เขามีจนเกิดความสำเร็จมาพัฒนาตนเอง แต่มัวไปจ้องจับผิด หรือเปรียบเทียบตนกับผู้อื่นอยู่ ก็ทำให้ไม่มีความเจริญก้าวหน้าในชีวิต ความริษยา ความอิจฉาริษยาเป็นบ่อเกิดแห่งบาปกรรม เมื่อจิตมีความริษยาแล้วก็มักจะชักนำไปสู่สิ่งที่เป็นอกุศล เช่น การว่าร้าย การนินทา การกลั่นแกล้ง ทำลายล้างด้วยวิธีต่างๆ ส่งผลให้เกิดเป็นเวรเป็นกรรม ข้ามภพข้ามชาติกันเลยทีเดียว ทีนี้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น เราก็ต้องมีสติรู้เท่ารู้ทัน อารมณ์ที่มันเกิดขึ้นในจิตในใจของเรามันเป็นอย่างไร พระพุทธเจ้าพระองค์ ท่านให้ขจัดอารมณ์ดังกล่าวด้วยธรรมะ เช่น การเจริญเมตตา การเจริญเมตตาเนี่ยเป็นสิ่งที่จะปิดกั้นอารมณ์ความอิจฉาริษยาต่างๆ ปิดกั้นความดีงามที่เราจะกระทำ ปกติมันการกระทำที่ดีเราไม่ทำ เช่น ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ความเกื้อกูลนะเราไม่ทำ แต่ถ้าหากเราเจริญเมตตาแล้วเนี่ย ความเอื้อเฟื้อเกื้อกูล ความคิดจะช่วยเหลือ หรือความเมตตาสงสารอะไรต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้น เกิดขึ้นจิตของเราเนี่ย มันก็จะสุขสงบร่มเย็นเป็นสุขนะ อันนี้เกิดขึ้นได้จากที่เราจะต้อง พิจารณาอารมณ์ความรู้สึกต่างๆที่มันเกิดขึ้นในจิตใจของเรา อันเกิดจากความสงบ เอาความสงบมาใช้คิดพิจารณา อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ ประโยชน์เกิดขึ้นจากการ บริกรรม เกิดขึ้นจากการภาวนา เกิดขึ้นจากการทำสมาธินั่นเอง ก็ขอฝากท่านทั้งหลาย พิจารณา ให้เห็น แล้วก็ถือเป็นแนวทางในการปฏิบัติ ทั้งในปัจจุบัน ทั้งในอนาคตสืบต่อไป